มัดกันทำไมอ่ะ
ไอ้นั่นเขามัดไม่เป็น
ดีมาก
มันมัดไม่เป็นเลยมัดให้มัน
เออ กูช่วยมัน
แล้วมันมาจับตัวเรารู้หรือเปล่าเนี่ย
รู้ลิเกได้เลิกไวๆได้ไปเพชรบุรี
โอ้มึงรีบไปเหรอ
รีบ รีบจริง
เห็นถึงสองทุ่มทุกคืน
มึงเล่นเฮ้ยเอ้ยเล่นที่ไหนมึงก็ต้องมาเต็มที่
เออ
ไปห่วงดึกห่วงแดกไม่ได้แล้ว
ใช่
เออ
และชักชวนเหรอตัวเรา
เนี่ย ไปไหนอ่ะ
จะไปไหน
จะไปติดคุกแล้วเนี่ยคุณเนี่ย
จะชวนตัวเองไปติดคุกซะแล้ว เฮ้ย ไอ้พวกชาวสุโขทัยไอ้นางโง่
เออ
พวกมึงหลงกลกูซะแล้วเว้ยเฮ้ย
หลงกล
เออ
กูจะหลงกลมึงเนี่ยกูยังไม่ได้ซื้อกุมารทองมึงเลย
ฮะ
ไม่ใช่
เอาเอาติดแล้วปะโถ
ดูนะ
โง่จริง
หัว แล้วมึงว่าผมยาวเพื่ออะไรอ่ะ
ผมมี
เฮ้ย
มึงนี่
ที่กูบอกว่าพวกมึงหลงกลกู
หมายความว่าไง
พวกมึงจำไว้เถอะเว้ย ว่าผู้หญิงคนนี้คือเวียงฟ้า
เฮ้ย
เป็นลูกสาวกูเองไอ้นางโง่
หลงกลเธอแล้วไม่ยอดยาหยี
เจ้าคือลูกสาวเหรอ
ๆ หัวใจพี่แบบนี้
แต่ลูกสาวจ้ะ
โดนผู้หญิงหลอกเว้ย
เจ้าหลอกข้าเหรอ
ทำดีมากเลยลูก
เขาโมโหนะเนี่ย
เออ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 หลงได้เลยนะ ให้รอลุกกลุกในอก ให้รอลุกกลุกในอก สุดหยิบยกปาบรรยาย ไม่นึกเลย ว่าคนดี
โมโหจริงนะเนี่ย
ไม่นึกเลย ว่าคนดีมาหลอกตัวพี่ เอาเสียได้คำพูดของชาวแสนวีคำพูดของชาวแสนวี มันช่างไม่มีความ
เฮ้ยโดน
สู้มันสิสู้มัน
โดนแน่
ทหารไม่เกียรติต้องอดทน
แรงแรงนะเว้ย
นี่ เขาหลอกเราอ่ะ เจ้าหลอกข้า
เราขอบอกท่านแม่ทัพ
ขอบอกนะ
เราขอบอกท่านแม่ทัพให้ท่านทราบอย่าสงสัย
ตัวอะไร
เราไม่มีเจตนา
โอ้โหไม่มี
เราไม่มีเจตนาข้าเวียงฟ้าขออภัย
ขออภัยขออภัยเหรอ
เราถูกบังคับขู่เข็น เราถูกบังคับขู่เข็น จึงจำเป็นต้องทำไป
บังคับเหรอจะแก้ตัวเออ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 
ดุซะด้วย ทำไมดุอย่างนี้เนี่ย
เธอไม่ต้องมาแก้ตัว
พูดจริง
เธอไม่ต้องมาแก้ตัว เพราะเธอมันชั่ว เกินชายนี่
อ่ะ
สู้สู้
เล่นเบาๆนะ เราต้องขับรถไกลนะ อย่าให้มีใครเป็นอะไรนะ เป็นห่วงทุกคนนะ เล่นแรงมากเลย นี่ดีนะที่กูอยู่กับมึงอะถ้ากูอยู่กับไอ้นู่นนะสงสัยกูตายแน่
ไม่ต้องกลัวกูหรอก
ทำไม
กูกำลังเศร้า
เขาหลอกเราอ่ะ
ใจเย็นบ้าบาเอาแต่ฮาเอากันแต่ฮา
เฮ้ย มันน่าโมโหนี่หว่า
เอาแต่ฮาเอากันแต่ฮามึงรู้ไหมว่ากูจะตายวันนี้เลยมั้ง
ยืดไอ้ยืด อุ้ยโอ้อดทนด้วย
ว้าย
โอ้คนบ้าแล้วจะเอาดุนตี
เอาดั้ม
คนเลยจะเอาดุนตี
เอาดั้ม
เอาดำเอาดุนตี
เตือนดีๆแล้วไปฟัง
เฮ้ยสุริยะเฮ้ยสุริยะ
เตือนดีๆแล้วไปฟัง
สายแล้ว
มันไม่หลวงแค่วานวาน
ไอ้ยอด เฮ้ย
มัดหัวบุรี
เฮ้ยเวรแล้ว
เขาหลอก
ยอด
มัดหัวบุรีเขาหลอกสุดจะบอก
ช่วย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 หน่อย
อธิบาย องค์ราชบุตรเพื่อนเราองค์ราชบุตรเป็นเพื่อนเรากูนี้เรายังไม่หาย
ตายแล้ว ไอ้ยอด
แรงเยอะจริงๆนี่ขนาดสามงานนะเนี่ย
นี่สามงานแล้วนะวันเนี้ย โอ้โหเป็นไง เป็นไง
หนึ่งหูปิวเลย โอ้สุดยอดเลยอ่ะ เอาเรี่ยวแรงมาจากไหน
ไม่อยากตาย
โอ้โหเป็นไงบ้าง
ใจเย็นๆนะ
เร็วนอนรอ
เฮ้ย สุริยะ
โดดอะไร
ตายแล้ว
เร็วนอนรอโดดอะไร
ขอโทษ
เห็นหน้ามึงกูเบาใจ
ไม่ต้องไปร้องไม่ต้องไปรำไม่ต้องไปร้อง ไม่ต้องไปรำไม่ต้องไปพังกูไม่สบาย